หก เอช เอช หนึ่ง นะครับ อ่า ลูกปั๊ม ลูกปั๊มไหม้เนาะ นะ ลูกปั๊มไหม้ อืม ผมบอกเจ้าของว่าถ้าไม่ใช้จนน้ำมันแห้ง เพราะตัวนี้มันใช้น้ำมันในการหล่อลื่น ก็มีน้ำปนเข้า ผมมักพูดหลายๆคลิปเกือบทุกครั้ง แทบจะทุกครั้งเลยว่าความสะอาดน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญ จะทนไม่ทนไม่อยู่กับผม จะซ่อมแพงไหมมันอยู่ที่ว่าของมันเสียไหม ผมพูดเรื่องความสะอาดบ่อยมาก เพราะว่าถ้าน้ำมันคุณสกปรกของแม่งพังแน่นอน อืม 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 เนี่ยน้ำมันมันก็เข้าไม่ทันหรือมีเศษสกปรกเนาะ อันนี้เศษปุ๊บก็จะไปที่กอง กองก็ดัก กองคำว่ากองไม่ได้หมายความว่าน้ำมันสกปรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดักความสกปรกได้ร้อยนะ แล้วคุณยิ่งใช้กองเทียมกันเนี่ย ไม่ต้องถามเลยนะ สมมติ สมมตินะครับ ความสกปรกเข้าตรงเนี้ย อ่า ไปแล้ว กองไซบ้าน บ้านผมเรียกกองทองเหลือง กองไซ ทำไมเรียกกองไซ กองทรายไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นนะ มันเป็นสีทองเหลือง พลาสติกก็มี พอดักตรงนี้ปุ๊บ ไอตัวหยาบอะโดนดัก เสร็จปุ๊บตัวละเอียดไปโดนดักโดยผ้า โดยกระดาษของกองโซล่า ซึ่งถ้าเป็นกองแท้ สมมุตินะ ดักได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต่ำกว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเล็กมากจนทะลุกระดาษไป หรือคุณอาจจะไม่เปลี่ยน แล้วถ้าไม่ใช้กองเทียมอีก ก็สภาพก็ตามลูกปั๊มเนี่ยครับ เนี่ย จะเอาตามตรงนี้ก็เลยเอาเนี่ย มันก็ไหม้เหมือนกัน อืม เนี่ย ไหม้ทุกตัว ไม่ต้องกลัว ไหม้ทุกตัวครับ ลูกค้าบางคนถาม เอ๊ะ ต้องเปลี่ยน ลูกปั๊มต้องเปลี่ยนหกตัวเหรอ ผมก็จะย้อนถาม เอาตรงๆเลยด้วยความกวนตีนบอก รถพี่หกสูบ พี่วิ่งทีละสามสูบได้ไหมล่ะ หรือรถสี่สูบ พี่วิ่งทีละสองสูบได้ไหมล่ะ ถูกไหม ช่างปั๊มเขาก็เลยดูตัวเดียวเนี่ยรู้เรื่อง เพราะรถสี่สูบมันก็วิ่งสี่สูบ ไม่มีเอาวิ่งสองสูบอีกสองสูบ เก็บไว้ใช้ตอนอีกสองสูบตาย เป็นไปไม่ได้ ถูกไหม เพราะงั้นดูตัวเดียวเนี่ย อีที่เหลือเหมือนกันหมด โอเคครับ เอาตามนั้นเนาะ อืม